โอ้ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ไม้มาแต่เช้าเลย สองตาเลยมาแต่เช้าเลย ฮะ ใครคีบ เป๊ปซี่ไม่อยู่ คนคีบไม่อยู่ โอ้ ครับเนี่ย จอดไว้ก่อน ช่วงนี้ พอฝนหายนี่ ตัดเอา ตัดเอาเลยเนาะ เยอะแยะเลยไม้ครับพี่น้องนี่ครับ ดูครับ ดูคันนี้ครับ คันแรงของหมู่ 2 ครับพี่น้อง ดูขนมาสิครับ ว้า อันนี้ลูกค้าเราคีบเองครับพี่น้อง คนคีบไม่อยู่ ว่าจะมาคีบคงไม่ได้เสร็จกับเขาสักที เดี๋ยวให้พี่ทองคีบแล้วกัน โอ้ เนี่ยพี่น้องพวกเราครับ ต่อไปต้องเปิดโรงสับแล้วพี่น้อง ถ้างั้นไม่ทัน เนาะ เปิดสับเองเลยเนาะ แล้วก็สับไม้เล็กๆเอา ไม้ใหญ่ก็เอาไปส่ง อ้าว อ้าว ไอ้ทองเล่นแล้ว ไอ้ทองเล่นแล้ว อ้าว อ้าวนานๆคีบทีว่างั้น ระวังครับพี่น้อง ระวัง วันนี้ครับผู้จัดการเป๊ปซี่เราไม่อยู่ แล้วก็พี่นันก็ไม่อยู่ ก็เลยต้องคีบเอง ฮะ บอก อ๋อ เดี๋ยวต้องเอาคันนี้ออกก่อน แล้วคีบวางตรงนี้ก็ได้เนาะ ใช่ไหม คีบวางตรงนี้ก็ได้ทีนี้ เอาไม่ได้บอก เออ คันนี้เจ้าของก็ไม่ขับ ไม่ขับไปเมื่อกี้น่ะ นี่ครับ หมดแล้วเนาะ มาแต่เช้าเลย วันนี้เราจะใส่รถพ่วงครับ ใส่เทรลเลอร์คันนี้ครับผมเนาะ แต่เพิ่งไปลงของครับนี่ฮะ เอาอาหารไปลง เอาสินค้าข้างในนี่ไปลงครับพี่น้อง น่าจะกลับมาเร็วอยู่พอสมควร เอาแล้ว เอาแล้ว พี่ทองร้องไห้ มันจะไม่ลำบากเราเหรอทีนี้ครับ คีบลงพื้นอย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ยลำบากครับตอนเอาขึ้นเนาะ แต่ก็ต้องสู้ครับพี่น้อง ไม้มาเยอะครับ ตอนนี้เรียงคิวรอกันอยู่เลยครับ มาแต่เช้าแล้วครับ เมื่อวานมาเย็นแล้วไม่มีใครคีบให้ว่างั้น เมื่อวานก็ได้ไม้ไปเยอะพอสมควรครับ หน้าแล้งน่าจะมาเยอะกว่านี้ครับ อันนี้แค่แบบเพิ่งเริ่มต้นครับเนาะ เพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลกัน ฝนหาย พี่น้องเราก็เริ่มลุยกัน ตัดมา ลำบากหน่อยนะพี่น้องครับแบบนี้ ต้องรีบเอาลงรีบไปตัดครับพี่น้องจะเสียไม่เสียเวลาพี่น้องพวกเราเนาะ เสียเวลาทีมงานตัดครับผม คนคีบก็เป็นทีมงานเก่าพวกเราเนาะ เป็นคนขับหัวลากครับ ตอนนี้ก็มาตัดไม้เองนะ เนี่ย ต้องเร่งเอาออก สนุกแน่งานนี้ครับพี่น้อง โอ้ อะไรคนเดียวนะ วันนี้ไปทางไหน
ที่ สวายที่เดิน
โอ้มีไม้ทางนู้นนะ เป็นไม้อะไร
เนี่ยรวมนี้
เขาให้เราตัดเลยไง
ให้ฟรี
ฟรีเลยโอ้ทางนี้คือเนาะ
นายงานทั่วไปตายได้ตายนานี่เลย
บ้า คือ เอาได้ สะดวกเนาะ
บางทีให้ด้วยอะไรก็
แจ๋วเลยครับ
บางทีให้ด้วยอะไรก็ได้นะ
อันนี้เราพาอะไรนะบ้านนะบ้านบีเดิน
บ้านปอยเดิน
ปอยเดินเนี่ยไม้ฝั่งนู้นเยอะ
เอาก็บอกอีกสี่ต้นอยู่เช้า
คืออยู่ ครับผมคืออยู่นี่ เดี๋ยวต่อไปจะเปิดโรงสับแล้วพี่น้องจะได้สับเร็วๆเนาะ เคลียร์สับเลย ปีไรผมสับก็ไปดูแล้วมัน เอาตัวแค่ 2-3 แสนน่ะประมาณนั้นพอเนาะไฟเรามีแล้ว
สับเองหน่อยเองเรา
มันง่ายไงแล้วก็เอาเศษเล็กๆกับสับ ตัวใหญ่แล้วก็ทรง เพราะว่าเราสับไม่ได้เราก็เอาตัวน้อยๆเอา พนักงานก็สับตามเลยเนาะ
กาตรงมาเอ๊ะกาตรง
ไม่เอาหรอก
ว่าตรงนี้เนาะว่าตัวเองยิ้ม
เนี่ย
เจริญ
อันนั้นเขาสับ อันนั้นมั่วซั่วอันนั้นนะ
ตัวนี้มันสับเองเนาะ
สับผสมเนาะ
สับตรงที่โอเองแต่ว่า
โอ้ดีครับมีคนคีบให้ ถ้างั้นลำบากแน่เลยผมเนี่ยไม่เสร็จแล้วครับวันนี้ <laughs> เป๊ปซี่ไปติดธุระอยู่ ผู้จัดการไปบ้านกรวดครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับน้องจะได้ไปลุยกันต่อ เย็นนี้ก็น่าจะใช้ได้ใส่2 คัน ใส่เทรลเลอร์ครับเต็มแล้วน่าจะ มีรถมารอยครับผมเนาะ เมื่อไรจะได้ อ๋อทีมนี้เลย โอ้โหทีมงาน เอา โอ้สุดยอดเลยนะ พี่ทองร้องไห้ทำอะไรเนี่ย เละเลยพี่ทองเนี่ย เดี๋ยวก็ถึงหน้าอ้อยแล้วเนาะ แป๊บเดียว มีอ้อยตัดไหมพี่นี่
โอ้ยไม่ค่อยสวยหรอก
อ้อยไม่ค่อยสวย
ตัดเดียวตัดพอดีแหละตัดอันนี้ตัดนี่ปอน
เนาะ
ปล่อยไว้นั่นเนี่ย
เดี๋ยวรอนั้นนะไหม
เดี๋ยวน้องอ้อยจุกเจ้าของ
เจ้าของเราตัดตอนในใกล้จะปิดหีบเนาะ ปีนี้ไม่ค่อยมีอ้อยเนาะ มีไม่เยอะ
แต่หลายเจ้าเป็น
อ๋อ
โอ้ยน้อง
ขโมยไปได้แล้ว
แต่ถ้าแต่เมียน่ะก็ต้องมาสั่งมีไฟเบื่อ
ใช่เนาะ
คนไม่หยุด
คนไม่หยุดเนาะ
อ้อยกันดีอ้อย
เออ
กับเขาเฮ้ย
แล้วไอ้บิ๊กไอ้แบ็คเป็นอะไรนะ บึกกี่นะ
วัว ก็ในกล้องตรงไหน
อ๋อไปวัวควายนะ
ที่ วัวควายวัวโรงเรือนวัวนะวัวนะ
โอ
ที่เราไปเลย
้ โรงเรือน
เรือนวัว วัวนอนทุกอย่าง
ดีแล้วมีอาชีพทำ โอ้ลมเย็นสบายครับพี่น้องไม่ร้อนด้วยเนาะแล้วก็ นี่ครับพี่น้องพวกเราเอาแล้วคีบเอา แตกแล้วเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ต้นมะม่วงป่ะเนี่ย โอ้ ฝักสาบืนเนาะปืนเนาะ เอารถไถตามไปเลยบ่
เฮ้ยไทยเลย
เอาบ่อ๋อ
วัวตรงนี้เลย
ถ้าไม่มีรถไถก็ตาย
วัว
<laughs> นี่ครับต้องมีเครื่องมือเนาะ
ได้ก็
ถ้าไม่มีเครื่องมือนี่ลำบากครับพี่น้อง
ถ้าไม่มีเครื่องมือก็จะพดไป
โอ้นี่
ยัดคิ้วตาย
ถ้ามีเครื่องมือนี่ลำบากครับทุกวันนี้ต้องมีเครื่องจักรเครื่องมือมาช่วยครับหลายๆอย่างในการทำงาน
ขึ้นมัดดึงขึ้นไปมัดบนหรอ
อ๋อ
ไม้มันเร็วลบเพราะว่าเรามีรถดึงง่ายมีที่ยากกับรถดึงได้อะ
หาได้เนาะ
ส่วนมากก็ที่แบบก็ธรรมดานี่
ไอ้บืน นี่เป็นโอกาสของเราเนาะ
ส่วนโอกาสที่เราก็รถไถสอง ที่แคบที่
ดึงได้หมด
อันตรายก็
ดึงออกมา
ดึงล็อก
ไม้ไม่หมดง่ายเนาะ
ไม่หมด
โอ้ไม้โตเร็วไม้หมดง่ายยิ่งไม้มะม่วงเยอะมากครับพี่น้อง นี่ปี
ว่า ไปตัดต้นเดียวที่ไหนตัดทั้งวันยังไม่เสร็จเลยเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปว่าไปต้นเดียวไปมา
ทุกคนให้ตัดฟรี
ตัดฟรี
เพื่อจะ
ตัว
ล้มแต่บ้านเจ้าของ
บ้านใจน้อย
ดีครับดีครับพี่น้อง นี่แหละครับคือเรื่องของ
ถ้าตรงไหนใหญ่พอเลื่อยได้ก็เอาเรื่อย
ไม่เป็นไรครับเละหน่อยเละหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยคีบค่อยเรียงเอา เป็นเรื่องปกติ ทำไงได้ครับมาแนวนี้แล้ววันนี้ จะรีบไปขนต่อ ก็ดีครับพี่น้องพวกเราก็จะได้มีอาชีพทำอาชีพเสริมจากการว่างงานจากการทำเกษตรเนาะจากการปลูกอ้อย ก็มาได้มาตัดไม้เบญจพรรณไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาขายกันพวกเราก็ เป็นแหล่งรับซื้อเป็นที่รับซื้อ นะครับผมเนาะ มาแต่เช้าเลย โชคดีที่ลูกค้าเราคีบเป็น หรือว่าลูกน้องเก่าครับคีบเป็น ก็มาช่วย โอ้ ระวัง ระวัง มาช่วยคีบครับพี่น้อง ถ้างั้นลำบากแน่เลย แต่ว่าคีบลงพื้นนี่เละแน่นอนพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาขึ้นรถคันนี้ครับเนาะ เอาให้จบ จะเอาให้ขึ้นให้จบครับพี่น้อง เนี่ยคันนี้ครับ จะดูทีท่าครับพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสจะเปิดโรงสับเองเลย ส่งไม้สับเลยจะได้ง่าย ส่งชิปเลยครับ จะได้คล่อง รถตักเราก็มีแล้ว ลานก็มีแล้ว อ้าว เบาเบาแล้วพี่ เบาเบา อันนี้ แจ๋ว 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 เอา เอา ระวัง ระวังครับ เนี่ย ไม้นี่อันตราย ถือว่าอันตราย คีบเรามันไม่เหมือนกับไม้ยูคากันเนาะ พี่น้อง จบไปแล้วหนึ่งคัน ต่อไปเป็นคันที่สอง ถือว่าเร็วพี่น้องเนาะ มาใน 10 นาที เสร็จไปหนึ่งคันก็ถือว่าแจ๋วอยู่ ฝีมือยังใช้ได้ ถือว่ายังโอเคอยู่ ถือว่ายังโอเคอยู่ สำหรับฝีมือการคีบไม้ของอาจารย์ทองของพวกเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ วันนี้อยู่ที่ลานรับซื้อไม้เบญจพรรณของพวกเราครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ